สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตูจะพามาทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใช้บิสเกต บิสเกตธรรมดาเลยนะคะ หนึ่งห่อครึ่ง ตูนใส่ในถุงซิปซิปล็อกเพราะว่ามันง่ายต่อการบดนะคะ แล้วเราก็จะใช้ ที่ขึงใช้สากบ้านเราก็ได้นะ แล้วตูนก็จะใส่ เนยลงไปนะคะ เนยประมาณหกสิบห้ากรัม เราก็จะเอามาใส่ในแป้นเลย จากนั้นก็หาอะไรมากดนะคะ เอาเป็นแก้วก็ได้นะคะ ที่เป็นตูดแบนๆ มากดเขา กดอัดเขา ให้หน้าเขาเสมอกันนะคะ เอาแป้นพิมพ์เราไปพักไว้นะคะ ในตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เรามาดูส่วนตัว ตอนนี้ตูจะใช้ครีมชีสประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ สองร้อย กรัม เฮฟวี่ครีม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ น้ำมะนาวตูจะใช้ประมาณสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เจลาติน เจ็ดจุดห้า กรัม หรือประมาณ ห้า แผ่นนะคะ ตุนเอาแช่น้ำอุ่นไว้ แล้วก็วานิลา ขั้นแรกก็ใส่ตัว ครีมชีสเรานะคะ ตัวขั้นตอนทำครีมชีส ตุนมีวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ มีการทำครีมชีสแบบโฮมเมด อันนี้เป็นครีมชีสที่ตุนทำนะคะ สูตรนี้ใช้ สูตรนี้จะใช้ที่ตีแบบธรรมดาก็ได้นะคะ ได้ผลเหมือนกัน ถ้าใครไม่มีที่ตีแบบไฟฟ้า แล้วตูนก็จะใส่โยเกิร์ตไปด้วยเลย ใส่ผสมเข้าไปด้วยเลย โยเกิร์ต สองร้อย กรัม ใช้ไฟเบาตีเขานะคะ ใช้แรงเบาๆก่อนเริ่มแรก จากนั้นเราก็จะใส่ตัว Heavy Cream นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมไป แล้วเราก็ ตีเขาให้ขึ้นฟู แล้วตุนก็จะใส่เลมอนเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เขาประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้ตุนจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ในตัวชีสเค้ก เพราะเดี๋ยวเราจะทำแยมบลูเบอรี่แยก เพราะแยมบลูเบอรี่ก็มีรสหวานอยู่แล้วเนาะ จากนั้นตูนก็จะใส่เจลาตินที่เราละลายน้ำไว้นะคะ ประมาณละลายน้ำประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปเลย เมื่อตั้งยอดดีแล้วนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ กลิ่นวานิลา เทครีมชีสของเราลงแป้นพิมพ์นะคะ ให้เขาไล่ลง ปาดไม่ต้องเนียนมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ราด ราดบลูเบอรี่อีกที แล้วเราจะมาทำแยมบลูเบอรี่กันนะคะ ตุนจะใช้บลูเบอรี่แช่แข็ง สองร้อย กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย ร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไป ตุนจะใส่น้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆค่ะ เราทำแยมเราต้อง คนเขาเรื่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาไหม้ตรงก้นหม้อนะคะ ตัวนี้ของตูนก็เริ่มจะได้ที่แล้ว เริ่มหนืดมากแล้วนะ แยมบลูเบอรี่ของตูนก็ได้ที่แล้วนะคะ หนืดมากแล้ว ขณะนี้ตูนก็จะปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้นะคะ พักเขาไว้ให้เย็น ต่อไปเราก็จะทำการแต่งหน้าชีสเค้กกันนะคะ ตัวตูนเอาตัวแยมบลูเบอรี่ที่ตูนทำเสร็จใส่ ตัวบีบนะคะ เมื่อเราใส่แยมบลูเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าตู้เย็นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาตกแต่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตูน แช่เย็นเขาเขาไว้แล้วนะคะ ตูนก็เอาบลูเบอรี่มาตกแต่งนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาเขาเอาชีสเค้กออกจากแป้นพิมพ์กันนะคะ ว้าว ชีสเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมาก โอเค
ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ